สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเดินทางนะคะจากแลฟแลนด์ประเทศฟินแลนด์นะคะ ไปล่าแสงเหนือกันที่ทรอมโซประเทศนอร์เวย์ค่ะ สนามบินนะคะที่แลฟแลนด์ประเทศฟินแลนด์นะคะ สนามบินตรงนี้จะเรียกว่า Ivalo Airport ค่ะ เดือนที่เราไปนะคะคือเดือนกุมภานะคะ หิมะจะหนา บรรยากาศจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย flight ของเรานะคะเดินทางจากอีวาโลตอน 9 โมง 10 นาทีนะคะ แล้วก็จะไปถึงทรอมโซในช่วงประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ หลังจากที่นั่งรอนะคะ เราก็ได้รับการแจ้งว่า flight ของเรา delay ค่ะ นั่งรอกันอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะทุกคน เราก็ได้รับแจ้งว่า flight ของเราทั้งหมดนะคะโดน cancel นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยน flight ใหม่ให้เราทั้งหมดเลยค่ะ flight ใหม่ของเรานะคะจะมีการเปลี่ยนเครื่องอยู่ประมาณ 4 รอบค่ะ ระยะเวลาในการเปลี่ยนก็สั้นมากเลยนะคะ คิดดูว่าขนาดอากาศติดลบเนี่ย เรายังแบบเหงื่อแตกเพราะว่าวิ่งเปลี่ยนเครื่องกันนะคะ เหนื่อยมากๆเลยค่ะทริปนี้ flight สุดท้ายนะคะที่เราเดินทางเข้าสู่ทรอมโซประเทศนอร์เวย์ ตอนนั้นก็เป็นเวลาที่ค่ำแล้วนะคะ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ เราได้รับการแจ้งนะคะ จากทางเครื่องบินว่าเราสามารถชมแสงเหนือได้ที่หน้าต่างเครื่องบินได้เลยค่ะ ใครที่ต้องการอยากจะเจอแสงเหนือแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้หา flight ที่มันค่อนข้างอยู่ในช่วงเวลากลางคืนนะคะ เราถึงทรอมโซประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ พร้อมกับข่าวร้ายที่ว่ากระเป๋าเราไม่มาค่ะ รอบนี้นะคะ ด้วยความที่เรามาถึงทรอมโซดึกมากๆแล้วนะคะ เราไม่มีรถโดยสารที่จะเข้าไปที่ที่พักค่ะ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราใช้บริการแท็กซี่ค่ะ ซึ่งที่ที่เราพักนะคะ เราพักอยู่นอกเมืองมากๆนะคะ ประมาณ 45 กิโลเมตรจาก airport นะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ วันนั้นเราจ่ายค่าแท็กซี่ไปทั้งหมด 7,000 กว่าบาทค่ะทุกคน เป็นประสบการณ์ที่แบบอยากร้องไห้มากๆเลยนะคะ วันที่ 2 ค่ะ เราพักกันที่ Oldervik นะคะ 11 คืนค่ะ เพราะเราต้องการเจอแสงเหนือกันแบบเต็มๆนะคะ เรามาคืนแรกเราก็เจอกับพายุหิมะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคืนแรกและคืนที่ 2 นะคะ โอกาสที่เราจะเจอแสงเหนือเนี่ยมันก็จะไม่มีเลยค่ะ การพักนอกเมืองเนี่ยมีข้อดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องออกไปล่าแสงเหนือเลยค่ะทุกคน เราแค่อยู่ในบ้านอุ่นๆนะคะ รอฟังการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน Aurora นะคะ นอกเมืองเนี่ยมันจะค่อนข้างมืดนะคะทุกคน การเห็นแสงเหนือจะชัดมากๆ แล้วก็แนะนำนะคะเมืองนี้ Oldervik ค่ะวันที่ 3 เราได้กระเป๋าแล้วนะคะ แต่น้องกระเป๋าของเรามาในสภาพนี้เลยค่ะ อันนี้ให้เป็นเกร็ดความรู้นะคะ ว่าเราเขียนคำร้องไว้ตอนที่อยู่ที่สนามบินแล้ว เขาจะทำการส่งถึงที่เลยนะคะ ของข้างในกระเป๋านะคะ เสื้อผ้ามีน้อยมากเลยอะ แต่สิ่งที่เอามาก็คือเป็นเสบียงนะคะ เพราะว่าเราทานอาหารฝรั่งไม่ค่อยเก่งวันที่ 3 นะคะ เราได้ไปนั่ง Reindeer Sledding ด้วยนะคะ ฝากติดตามใน EP หน้าด้วยนะคะทุกคน
Side, please.
และก็ในวันที่ 4 นะคะ host ของเราเนี่ยน่ารักมากๆนะคะ เขาจะทำการเลี้ยงส่ง เพื่อนๆของเราที่จะกลับ
Can get down there, please.
ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ 4 นะคะ หิมะหยุดตกแล้วค่ะ แต่ว่าเมฆก็ยังเยอะอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าถึงเมฆจะเยอะ เรามาล่าแสงเหนือใช่ไหม แล้วเพื่อนเราจะกลับพรุ่งนี้แล้ว เราต้องออกไปล่าค่ะ เพราะว่าเราต้องการจะเจอแสงเหนือ แล้วก็เพื่อนเราเนี่ยยังไม่ได้เจอแสงเหนือเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนอะมาพักที่เนี่ยน้อยวันค่ะ การล่าแสงเหนือนะคะ เราก็ใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ ในการช่วยเราล่าแสงเหนือ EP ก่อนนะคะ เราได้แนะนำวิธีการใช้เอาไว้ ใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูด้วยนะคะ สามทุ่มสี่สิบ ค่ะ เราเห็นแสงเหนือทะลุเมฆออกมาแบบนี้เลยค่ะ วันนั้นจำได้ว่าค่า KP นะคะ เท่ากับ 3 ค่ะ ซึ่งจินตนาการแบบไม่ออกเลยอะว่าถ้าไม่มีเมฆอะมันจะสวยขนาดไหน Mission Complete นะคะ สำหรับเพื่อนๆของเราที่อยู่บ้านหลังเดียวกันกับเรานะคะ เขาจะกลับพรุ่งนี้แล้วดีใจกับเขามากๆเลยวันนี้ก็วันที่ 5 แล้วนะคะทุกคน เนื่องจากเมืองที่เราอยู่นะคะ เมือง Oldervik นะคะ มีกิจกรรมให้ทำในตอนกลางวันน้อยมากๆเลย แล้วก็ร้านค้าต่างๆก็ไม่มีนะคะ วันนี้เราก็เลยอยากจะแชร์วิธีการนั่งรถบัสท้องถิ่นนะคะ จาก Oldervik เข้าสู่ทรอมโซกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะเข้าไปสู่ทรอมโซเพื่อที่จะไปซื้อเสบียงหากิจกรรมทำแล้วก็หาอาหารอร่อยๆกินกันค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ป้ายรถเมล์นะคะ ม้าหรือหมาทำไมมันอยากเล่นกับเรา บรรยากาศน่ารักมากๆนะคะเมืองนี้ ป้ายรถเมล์หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเราถามคนที่นั่นนะคะว่ารถเมล์จอดตรงไหนค่ะ การซื้อตั๋วโดยสารนะคะ เราจะใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะในการซื้อตั๋วโดยสาร ณ ปี 2020 นะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้มันจะเปลี่ยนหน้าตาไปแล้วหรือยัง หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดเลือกโซนค่ะ จากโซน Oldervik นะคะ ที่เราอยู่ไปที่โซนทรอมโซนะคะ หลังจากนั้นก็กดชำระเงินผ่านบัตรเครดิตค่ะ หลังจากชำระเสร็จนะคะ หน้าจอก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ โดยตั๋วของเรานะคะ มันจะ active อยู่ประมาณ 90 นาทีค่ะ พอเราขึ้นรถบัสนะคะ เราก็ยื่นหน้าจอนี้ให้กับคนขับรถดูค่ะ ราคาก็ตกอยู่ที่ประมาณรอบละ 300 กว่าบาทนะคะ ต่อคน ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคะ โดยประมาณนะคะ เพื่อเดินทางเข้าสู่ทรอมโซค่ะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศข้างทางกันค่ะ
Oh, it's of course in the rush time. It's full of cars. But therefore I told you it's no cars. It's Saturday morning.
นั่งรถบัสกันประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ รถบัสจะมาสุดสายณบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเป็นทั้งท่ารถแล้วก็ท่าเรือของเมืองทรอมโซค่ะ เมื่อเราลงจากรถแล้วนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆเช็คตารางรถขากลับนะคะ เพื่อที่จะเพื่อนๆจะได้จัดการกับเวลาถูกว่าเพื่อนๆจะทำกิจกรรมจนถึงกี่โมง เพราะรถที่กลับไปที่เมือง Oldervik ก็คือจะไม่ได้มีตลอดนะคะ จากบริเวณท่าเรือตรงนี้เพื่อนๆสามารถเดินได้ทั่วเมืองทรอมโซเลยนะคะ เพราะเมืองนี้เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากค่ะ กิจกรรมที่เราจะมาทำในเมืองทรอมโซวันนี้นะคะ ก็คือเราจะมาหาอาหารเอเชียทานกันค่ะ ร้านอาหารเอเชียที่เราค้นเจอในเมืองทรอมโซมีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เราเลือกร้านอาหารร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านกะลาค่ะ ซึ่งมีทั้งแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็ à la carte นะคะ โดยเราเลือกเป็นแบบ Asian บุฟเฟ่นะคะ บรรยากาศร้านก็น่ารักดีค่ะ ราคาอาหารก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อตุนเสบียงกลับไปทานที่ Oldervik ค่ะ อาหารที่พลาดไม่ได้ก็คือ Norwegian แซลมอนค่ะ สดอร่อยถูก ที่นอร์เวย์นะคะ เขาจะมีข้าวสารเป็นถุงแบบนี้นะคะ แนะนำมากๆเลย เราแค่เอามาต้มนะคะ เราก็สามารถมีข้าวสวยทานได้ทั้งทริปเลยค่ะ หุงง่ายมากๆเลย แนะนำนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ในทรอมโซนะคะ ก็จะมีร้านของชำนะคะ ที่ขายพวกวัตถุดิบนำเข้านะคะ จากทวีปเอเชียของเราด้วย เราก็ได้สินค้าอาหารมาหลายอย่างเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูบรรยากาศเมืองทรอมโซนะคะ เมืองเล็กๆที่น่ารักกันค่ะ ต่อไปก็เดินทางกลับแล้วนะคะ ทรอมโซกลับมาที่ Oldervik ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ
It's like the worried about the pictures. Just thinking fewer pictures, but just snapshots of like the way I've done the
Yeah.
because there's so many things that we want on your journey, you take in the best bits and you don't know how they what happened along the way.
Because you always see the pictures of the best bits as well, don't you? But like, it's gonna be like you got like 90% of the shit target, 10% of the good photos.
Yeah, yeah, yeah,
It's like the film when they're doing like a skate film or a snowboarding film or a skiing film.
exactly.
90% of it will falling off.
Yeah, yeah,
<laughs> I mean, see that Danny MacAskill? Is it Danny MacAskill?
yeah. So it's like, yeah.
ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสรุปทริคนะคะ ในการนั่งเครื่องบินมาทรอมโซให้เจอแสงเหนือนะคะ ข้อ1เลยค่ะ เราจะต้องเดินทางในไฟล์ที่เป็นเวลากลางคืนเท่านั้นนะคะ ข้อ2นะคะ ช่วงเดือนที่แนะนำก็แนะนำว่าแสงเหนือเนี่ยก็จะมีเยอะมากๆนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงประมาณเดือนมีนาคมค่ะ EP ถัดไปนะคะ เราก็ยังล่าแสงเหนือจากหน้าบ้านของเราที่เมือง Oldervik ต่อค่ะ